สวัสดีครับ วันนี้ฮะ จะมา ทานข้าวเย็นกันนะครับ พอดีเพิ่งเลิกงานมานะครับ ก็เลย แวะตรงตลาด ก็จะมี วันนี้ที่มีนะครับ ก็จะมี แกงเห็ด นะ แกงเห็ดนะครับ แล้วก็ ของชอบผมเลย แกงเห็ดใส่ผักหวาน แล้วก็มี เห็ดนึ่งนะฮะ แล้วก็หูย่าง หูหมูย่างนะฮะ แล้วก็ ลิ้นหมูย่าง คือบ้านๆเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะ ต้องลองชิมกันหน่อยว่าโอเคหรือเปล่า ร้านนี้อร่อยอยู่ฮะ เพราะว่า ซื้อบ่อย ซื้อมากินบ่อย เลิกงานมาฮะ อยู่กันไม่กี่คนเนาะ มีอะไรก็กินกันไปก่อนอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองจิ้มกันนะ เห็ด แกงเห็ด ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียว กินข้าวสวยนะครับ หิวข้าวมากเลยนะครับ ทานด้วยกันนะครับ นี่หูหมูย่างครับ ลองชิมดูว่าร้านนี้จะอร่อยเปล่า อร่อยมากเลยนะ อันนี้ ไปทำงานนะครับวันนี้ ไม่ได้อยู่บ้าน ทำง่ายๆ การกินเลยนะเนี่ย ไข่ต้ม นะ มันจะเมนูเห็ดอะ ให้ไปกินข้าวนอกบ้านไม่ได้เลย ต้านโควิดกันอยู่บ้านนะฮะ เลิกงานก็กลับมา แวะซื้อกับข้าวอะไรเสร็จรีบกลับมาครับ กินข้าวที่บ้านกันดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของตัวเอง อยากกินอะไรก็ซื้อมากินที่บ้านดีกว่านะฮะ ลองชิมลิ้นย่างดูก่อนนะครับ ว่าอร่อยป่ะ ร้านเดียวกันกับ หมูย่าง อร่อยมากเลยอะ ชอบมาก สุด ครับ วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม Subscribe ในช่อง YouTube กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไปดูในเพจนะครับ วันนี้สวัสดีครับ